ครับสวัสดีพี่น้องเอฟ
ด้วยหาทางนี้
ซี ทุกทุกคนเด้อครับ
นี่ตรงนี้ที่นก
วันนี้มา เลย
ภาพ ครับ
มาทำบุญครับวัด ป่าคลองสิบเอ็ดพี่น้อง วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับมาเปิดคลิปอยู่ไกลเลยวันนี้ครับ ว้าต้น
นี่อะไรไปกิน
ไอติมต้นอะไรเหมือนลูกมันต้นมะม่วงอ่ะ
มันตีนเป็ดเขาเรียกลูกตีนเป็ด
นี่โอ้ต้นตีนเป็ดป้าดกขึ้นต้นมะม่วงพี่น้อง
เออเอามือชี้ลูกนั้นที่จะถ่ายรูปไหมนี่
พูดล่ะ ไหน
ไหน ไหนลูกอะไรอ่ะอาถ่ายอาหารหน้ามาดิ
นี่นะลูกตีนเป็ด
เออ เอา
คุณน่ะ โอ้ยดกขึ้นบนมะม่วง
ไปพากันจะไปถ่ายหัวใจพญานาคนี่
ไม่ถ่าย
หัวใจพญานาคอยู่นี่
อุ๊ย ไปถ่ายดีกว่าลูกแก้วสวย
มาดูปลาปลาเยอะ
เยอะเนี่ย
มานี่นะนี่มาดูนี่ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วสวยๆใสๆ
ไหนดูที่ไหนที่ไหน
มีแต่พญานาคเอ้ย
เนี่ย
อ๋อ
มีแต่ปลานิล
ไหนติมอยู่ไหน
เห็นไหมลูกปลาตัวเล็กๆเต็มเลยแหละ
ปลาเยอะมากครับนี่
ยังไงเห็นว่าอันนี้บอกจะถึงประตูต้าพอดี
นี่ยังยังไม่เสร็จนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ เป็นด้านหลังของวัดป่าของสิบเอ็ดนะครับ
ไหวถอดรองเท้าตอนตรงนี้นี่นี่นี่
อันนี้ด้านหลังเป็น นะครับอันนี้วัดป่านะครับ
ไปถอดข้างล่างเดี๋ยวมันหล่นอีก
ไม่ใช่อยู่ดีๆลงภาพ
นี่ครับโอ้ย
นี่คุณมานี่
เก่าแก่
มานี่
เด็กพามาไหว้พระนะครับ
มานี่ นี่ลูกแก้วเฉยๆเฉยๆเนี่ย
สวยๆเลยใช่ไหม
ลูกแก้ว้
โอ ยพี่น้องนี่ครับข้างในครับ
เอาเลยถ่ายรูปให้นะ
พระพุทธรูปเก่าแก่
เดี๋ยวตรงนี้
นี่ครับ
คุณจับตรงนี้
ไหว้พระได้ลูกไหว้นี่นี่ มีลูกน้อยด้วย
สีทอง
นี่หลวงพ่อ
ไหว้พระก่อนลูก ลูกกิน
มีหลายสีเลย
ลูกเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งดี ขอให้ยายอ๋อยหายเจ็บหายป่วยหายไข้
ร่ำร่ำรวยรวย
ให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรือง ได้บ้านหลังสวยๆสอง
นี่ครับ หลวงปู่ นี่ครับเป็น
ไม่อุ๋ยหมดไอติมบ้านหนูไอติมด้วย
สวยงามมากครับ
เอาไอ้ที่ต้องอธิษฐานเองนะลูก
ฐานนะ
อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับอยู่นี่
อธิษฐานเร็ว
ไอ้นกเท่าจะข้ามเราที่ขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ
นี่องค์ที่สองนะครับ หลวงปู่หลวงปู่แหวน โอ้นี่หลวงปู่แหวนตุกิปโนหลวงปู่แหวนครับ นี่หลวงปู่แหวนนะครับ
เป็นไร ยิ้มเข้าไป
เก่าแก่มากเลยครับ นี่อยู่ก้อนหินนะครับ ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลูกแก้วนะครับ นี่ลูกแก้ว สวยงามมากครับ ป้าหาโอกาสดีๆใครไม่เคยเห็นมานะครับมาครับวัดป่าคลองสิบเอ็ดเด้อครับเด้อ ครับเรื่องลูกแก้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจกันนะครับเนี่ย อาจจะเป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ ให้คนเคารพบูชานะครับ นี่ครับ
นี่
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้หลวงปู่ เดี๋ยว หลวงปู่หลวงปู่ฟั่นนะครับ หลวงปู่ฟั่นนะครับสาธุสาธุ กราบไหว้นะครับ สวยงามครับ เก่าแก่ครับ เก่าแก่มากเลยครับ หลวงปู่มั่นนะครับ มาดูหลวงปู่มั่นนะครับ กราบไหว้นะครับหลวงปู่มั่นนะครับ นี่ครับหลวงปู่มั่น
มันเต็มเลย แม่โอ๋ยไปไหนแล้ว
เป็นเหมือนไอ้ พิพิธภัณฑ์นะครับหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนนะครับ นะครับ อันนี้หลวงปู่เสาครับ
ไอ้ก๊อฟ
ว่านะแมนครับแมนนี่หลวงปู่เสาครับ กราบไหว้นะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ เป็นบุญตาที่มาพบเจอพบเห็น นะครับมาสักการะบูชา
เฮ้ย
กราบไหว้ขอพรเพิ่นครับพี่น้อง
เอาไปดูปลา
นะครับ
ปลามันโผล่ขึ้นมาเยอะๆหน่อย ที่ปลามันโผล่
โอ้ยครับเก่าแก่ครับ พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยู่วัดป่าคลองสิบเอ็ดครับวัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อครับ ครับมาครับบุญครับขอลา
เห็นไหม
ขอโศกขอพรพี่น้อง มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเด้อครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ